สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ มาต่อ เอ พี สองนะคะสำหรับ คลิปที่ผ่านมา เอ พี หนึ่งเรื่อง ลูกกอกแล้วก็ อะไรนะกุมารทองนะอันนี้คือเป็นความเชื่อของบุคคลนะคะไม่ใช่ว่าจะให้มาเชื่อกันเลยทีเดียวนะคะ นี่เสียงเป็นหวัดยังไม่หายนะยังไม่หายก็เลยคิดว่าจะมาทำคลิปต่ออีกสัก เอ พี หนึ่งนะคะ ก็กุมารทองนะคะกุมารทองตนนี้นะคะที่ อยากจะมาเล่าก่อนหน้านี้แต่ว่าเราก็ลัดมาเลยนะไม่เป็นไรเนาะเราก็สามารถพูดต่อได้นะเป็นหวัดยังไม่หายนะเสียงนะคะไอก็ไอนะ ไอแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะตาก็บวมนะคะตาก็บวม อะไรนะกุมารทองตนนี้นะคะคือ ที่ที่มาที่ไปก็คือ หลานชายนะคะหลานชายคนโตนะคะที่ทำงานที่ไต้หวันนะคะแล้วก็มี หลานสะใภ้เมื่อก่อนเขาอยู่ด้วยกันแล้วก็ต่างคนก็ต่างเอา ไปหามาจากที่ใดที่หนึ่งนะคะก็ ไม่รู้กันไม่รู้ว่าเขาไปเอาไป ไม่รู้เขาเรียกว่ายังไงไป ไปรับมาอ่าไปรับมานะไปรับมาจาก ที่ใดที่หนึ่งนะ แล้วก็ต่างคนก็ต่าง สำหรับหลานสะใภ้เขาก็ได้แบบ กุมารทองแบบผู้หญิงมาแล้วก็หลานชายก็แบบผู้ชายมานะ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะ อ่าแล้วทีนี้สองคนนี้เขาก็แยกทางกันแล้วนะคะก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเพราะว่าหลานชายไปทำงานก็อย่างว่าแหละ ได้เมียใหม่นะคะแล้วทีนี้ ก็หลานชายเขาหลานชายเขาไปรับมากันแล้วนะคะคนละตนคนละตนนะคะมันเรียกตัวนะคะเพราะว่า ก็ถ้าคนที่เขานับถือเขาก็จะเรียกเป็นตนก็เหมือนแบบพระเป็นพระเป็นเจ้าอะไรเงี้ยเนาะเขาก็เรียกเป็นตนนะคะเป็นตนหรือเป็นองค์เนาะเป็นองค์อย่างนี้ดีกว่านะคะเราก็ เราก็ไม่ได้ลบหลู่เขานะคะคนที่ความเชื่อที่เขาคิดว่าเออถ้ามีกุมารทองแล้วก็จะ มีแต่ความดีเข้าตัวเขา ช่วยเหลือโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาช่วยเหลืออะไรไหมอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีวันหนึ่งนะหลานชายเขาไปทำงานแล้วเขาก็เก็บมาไว้ ที่บ้านที่บ้านตานะคะตาแล้วพี่สาวก็เป็นคนดูแลแม่เขาเป็นคนดูแลบ้าน เขาก็เลยเห็นนะคะเห็น เอ่อเห็นตุ๊กตาเนาะเห็นตุ๊กตาเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นตุ๊กตาอะไรใช่ไหม มันเป็นตุ๊กตาอะไรเขาก็เลยเอ่อเอาไปทิ้ง เอาไปทุบแตกแล้วก็เขาโมโหอะไรไม่รู้เราโมโหกับหลานชายเลยแหละที่มันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะ ก็เลยโมโหหลานชายก็เลยทุบแตกทุบแตกไปเลยแล้วก็ เอ่อ เอ่อ ลูกกอกตนนี้นะแล้วก็ เขาก็เลยแบบไม่มีที่อยู่เขาก็เลยเล่ร่อนอยู่แถวนั้นแหละไม่ได้ไปไหนนะอยู่ในบ้านนั่นแหละแต่ไม่มีใครมองเห็นนะคะ ก็เลย มีอยู่วันหนึ่งเราทำบุญบ้านเนาะเราทำบุญบ้านก็เหมือนกับว่าเรา ทำบุญกุศลแผ่กุศลอยู่ในบ้านอะคือผีทุกตนที่อยู่ในบ้านก็อาจจะได้รับอะไรเงี้ยนะ แล้ว ต่อมาไม่กี่วันนะคะหลานชายก็มองเห็นนะมองเห็นว่าปกติก่อนหน้านี้มองไม่เห็นเลยเพราะว่า เขาเขาก็เลยบอกว่าเออ มันไม่มีเขาไม่มีบุญก็เลยไม่มีหลานชายก็เลยมองไม่เห็นนะคะมองไม่เห็น เขาก็เลย เอ่อทุกวันนี้ มันเอ่อมีบุญนะคะมีบุญที่ทำบุญบ้านแล้วก็ทำบุญแผ่ให้เอ่อ เอ่อผีในบ้านด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ได้รับได้รับนะแต่ว่าถ้าเอ่ยชื่อ เอ่ยชื่อเขาเขาจะยิ่งได้รับบุญเยอะนะรับบุญเยอะ ก็เลยคิดว่า เอ่อคุยกับหลานนะคะคุยกับหลานหลานก็โอเค เดี๋ยวนาจะซื้อหุ่นให้เขาให้เขามาอาศัยอยู่เขาจะได้ ไม่ต้องไปโน่นไปนี่เขามีอะไรเขาจะได้หลบเพราะว่าทุกครั้งเวลา หลานชายเขาเอ่อ เขาเรียกว่าไงหลานชายเขามองเห็นนะเขาจะแบบ เขาเอ่อเด็กจะเป็นเด็กประมาณสักสิบขวบเขาพูดอย่างนี้นะสูงแล้วสูงแล้วนะคะแล้วก็พุงป่องป่องป่องนิดนึงเสื้อผ้าก็ไม่ใส่นะ เพราะปกติถ้าเขาไปอยู่อาศัยในหุ่นอะ แล้วถ้าอาศัยอยู่ในหุ่นเขาก็จะแบบ เอ่อมันจะมีชุดเป็นหุ่นเป็นเสื้อผ้าใช่ไหมมีเสื้อผ้าอยู่ในนั้นเขาก็จะ ถ้าอยู่ในหุ่นอ่ะเขาก็จะเหมือนกับอยู่ในเอ่อเหมือนกับว่ามีเสื้อผ้าใส่เลยอะไรเงี้ยนะแต่ว่าถ้าไม่มีหุ่นเขาก็จะเปลือยกายไงลอนจอนอะไรเงี้ยก็เห็นหมดเลยแล้วก็เป็นหัวจุกเงี้ยหลานชายเห็นก็จะเป็นหัวจุกนะคะ หลานก็เลยเอ่อบอกว่าเออเขาอ้างจะซื้อหุ่นให้ตั้งนานแล้วก็ไม่ได้ซื้อ นี่เราก็เลยมีโอกาสก็เลยเออสั่งเลยสั่งเลยนะราคาก็ไม่แพงนะพอซื้อได้นะ เขาก็เลยดีใจนะดีใจ ก่อนหน้านี้อ่ะ ตอนที่เขายังไม่มี ยังไม่มีหุ่นนะคะ คือหลานชายคน คนโตเขาโทรมาใช่ไหมหลานชายคนโตเขาโทรมาเขาก็เลยบอกว่า เนี่ย แม่จะเอาไปทิ้งทำไมเนี่ยเป็น ลูกกอกหนูนะอะไรเงี้ยทำไมแม่เอาไปทิ้งก็เลย ก็เลยสงสารเรามีความรู้สึกสงสารใช่ไหมเพราะว่าเราก็มันเป็นก็เป็นความเชื่อเป็นเป็นความเชื่อของคนก็เหมือนกันนะคะเราก็เลยคิดว่าเอองั้นเราก็ เอ่ออ้างจะซื้อตั้งนานแล้วซื้อหุ่นก็เลยซื้อให้เขานะซื้อเขา ตอนที่เขาโทรมาตอนนั้นนะ ก่อนที่เขาโทรมาแล้วก็คุยกับพี่สาวคุยกับแม่เขาใช่ไหมหลานชายคนโตคุยกับแม่เขาแล้วเขาก็ แบบ หลานชายอีกคนหนึ่งที่ที่พิการอยู่เขาก็มองเห็น มองเห็น กุมารทองนี่ใช่ไหมยืนอยู่ข้างหลังแล้วเขาก็เขาเปิดกล้องคุยกันเขาก็แลบลิ้นใส่ ไอ้หลานชายคนโตน่ะเพราะว่า คือพาเข้ามาแล้วก็ไม่รับผิดชอบอะไรเงี้ยเขาหมายถึงแลบลิ้นปิ้นตาใส่แล้วก็พูดแบบ แบบประมาณไม่พอใจใส่หลานชายคนโตนะก็หลานหลาน หลานชายคนเล็กเขาก็เลยพูดให้พี่ชายมันฟังนะคะพี่ชายมันก็เลยเออ ก็มันก็เชื่อเนาะเชื่อแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เขาบอกว่าเหมือนกับคนที่นับถืออะไรนับถืออย่างใดอย่างหนึ่งอะ ต้อง รักษาเนาะรักษาเหมือนพระเนี่ยแหละ บอกห้ามผิดศีลผิดนู่นผิดนี่ผิดนั่นอะไรเงี้ยมันก็จะเข้ากับตัวเองเนาะมันก็เข้าตัวเอง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเราก็ยังไม่ได้เจอประสบการณ์แบบนี้ก็อยากเห็นนะอยากเห็นแต่ก็ไม่มีบุญวาสนาได้เห็นนะ เอ่อ ก็ที่มาที่ไปก็เป็นอย่างนี้นะคะตั้งแต่นั้นมาก็ เนี่ยกินอยู่อย่างนี้ทุกวันนะคะเรียกกินข้าวทุกวันนะคะ เนาะโอเคนะคะคลิปนี้ก็ ไปไปตามนั้นนะคะ ถ้ายังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ต้องขออภัยด้วยช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะเสียงไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็คิดถึงทุกคนนะคะถ้ายังไงนะคะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ